หมูป่าเป็นสัตว์ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย โดยธรรมชาติหมูป่าจะอาศัยอยู่ในหมู่เป็นฝูง ตั้งแต่ ห้า ตัวจนถึงฝูงใหญ่ที่มีมากกว่า ห้าสิบ ตัว แต่ละฝูงประกอบด้วยหลายวัย ในขณะที่เพศผู้ขนาดใหญ่จะรวมตัวเฉพาะช่วงฤดูการผสมพันธุ์ ช่วงปกติจะแยกออกไปอยู่เพียงลำพังตัวเดียว หมูป่ามีประสาทสัมผัสของการกลิ่นที่ไว มีนิสัยชอบให้คนท้า จึงทำให้นายพรานสังเกตรอยเท้าและล่ามันได้ง่าย ศัตรูที่สำคัญคือ เสือ หมาป่า และหมาแมว
Wild boar in Australia foraging in the early morning and late afternoon or at night, but often operates during both night and day. They are omnivorous scavengers eating almost anything they come across, including grass, nuts, fruits, insects, and small reptiles. Wild boar in Australia are also known to be predators of young deer and lambs. As surprised or startled, the boar, particularly a sow with young can and will defend itself and its young if it is bitten.
เดี๋ยวครับทุกท่านครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นพฤติกรรมนะครับของหมูป่านั่นเองนะครับตามธรรมชาตินะครับหมูป่านะครับก็ใช้เท้าคู่หน้านะครับและก็จมูกเขาครับในการค้นหาอาหารครับบริเวณตามพื้นดินและก็ตามโพรงไม้นั่นเองนะครับหมูป่านะครับเป็นสัตว์ที่พบมากครับในทวีปเอเชียครับในประเทศไทยเรานะครับสามารถพบหมูป่าได้สองสายพันธุ์ครับนั่นก็คือสายพันธุ์หน้าสั้นนะครับและก็สายพันธุ์หน้ายาวเองครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับก็เป็นหมูป่าสายพันธุ์หน้าสั้นนั่นเองนะครับนี่ครับตอนนี้ครับออกอาหารเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเป็นสี่สถานเสือครับเสือมือส่งท้ายครับเส้นสี่สถานเสือเลยครับนี่คือเพื่อนสัตว์ป่าชนิดแรกของเราในรอบนี้ครับนำมาเสนอให้น้องๆทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้กับพฤติกรรมนั่นเองครับ
ก็มาจู้ เรื่องว่ามีคน มันนั้น
Southern
ยกยา
Castor.
นกได้มันนั้นก็เรียน
หอยดองสีขาวทั้งตัว
เลือจากไหนเดี๋ยว
มีหงอนอยู่บริเวณไหล่ มีตาใหญ่และยาว อาศัยทำรังบนต้นไม้ ชอบหากินตามพื้นดิน
น้อยอย่าไปแต่แล้ว
อาหารได้แก่ เมล็ดพืช ผัก และผลไม้ นกกระตั้วหงอนเหลือง มีถิ่นกำเนิดในบริเวณหมู่เกาะนิวกินี แทสเมเนีย รวมทั้งตอนเหนือและตะวันตกของออสเตรเลีย
Southern Castor. This species is found in Asia and Africa. They are also eaten vertical
ใน
มาดูลักษณะธรรมชาติของสัตว์ มีสีเหลืองทองที่หน้าอก ท้อง และด้านบนของหาง สีข้างหัวจรดปลายหางเป็นสีฟ้า สีน้ำเงินที่หาง มักอาศัยอยู่ในบริเวณสูงชัน มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้
Blue and gold macaw is native to South America, Venezuela, Brazil, and Colombia. It can be found in lush rainforest, forests, and mountains. The macaw uses its long neck to look for shells and also fly from plant to tree to sustain the fruits, seeds, and nuts, and can also eat insects and vegetables.
นกกระทุงหรือนกนกแอร์ เพศผู้และเพศเมียมีลักษณะคล้ายกัน ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ถึง สอง เมตร แต่ลูกสัตว์มักมีอายุทั้งหลายเมตร และสูงประมาณ หนึ่งร้อย และส่วนใหญ่จะเป็น ทำรังในต้นไม้ เวลาหากินจะใช้ปากและตาเป็นหลัก ส่วนก้านลำคอมีหน้าที่หาสี เฉาะตามกิ่งไม้
These birds can not only feed on fish, they also eat invertebrates, crabs, fish, and sometimes smaller birds. These birds often fish in groups. They form a line to chase schools of fish and get into shallow water from where the fish receive them. Large fish are caught in a group and then helps them in the caught the group and are gathered to get fed.
ดีเลยครับทุกท่านครับทุกท่านในตอนนี้ครับสามพี่น้องครับสำรวยครับสำลีและสำลานครับสามพี่น้องเองครับเสียงปรบมือส่งท้ายทั้งสามเลยครับ ดีเลยครับเขาไม่ใช่เป็ดนะครับทุกท่านครับเขาคือนกกระทุงหรือว่านกอีแกนั่นเองครับซึ่งเป็นนกน้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับตอนนี้ครับสามารถพบทั้งสามได้นะครับในเขตอนุรักษ์ต่างๆครับเช่นสวนสัตว์เปิดเขียวครับสวนสัตว์ดุสิตสวนสัตว์สงขลานะครับและก็อุทยานนกน้ำครับในจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะครับได้สัมผัสนะครับกับนกน้ำที่มีขนาดใหญ่ไปเรียบร้อยนะครับรายการต่อไปครับเรามาสัมผัสกับทูตแห่งตาวิเศษคู่รักกันบ้างครับ
นกกระทุง summer ขนาดตัวสั้น แข็งแรง มีเล็บสั้นที่โค้งไม่ยื่นมือ เยื่อระหว่างขนเป็นรอยไม่มีขนขนแน่น ขนสั้นเยื่อเป็นมัน นอกจากกินปลาเป็นอาหารแล้ว ยังกินหอย ปู บางครั้งจะขึ้นบก
เดี๋ยวนะครับทุกท่านครับทุกท่านนะครับจับตาดูไปที่กระป๋องกาแฟให้ดีนะครับ
นอน และเต่า ตาม ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว ชอบอยู่ในความสงบ จะผสมพันธุ์กันแล้วออกลูกครั้งละ สองถึงสี่ตัว
The Asian small-clawed otter is the smallest species of mammal in the world. This species is primarily diurnal, although in some areas it can forage at night. Small-clawed otters make use of a wide range of habitat, from small streams to ponds and along the lakeshores. They are born in tropical forests and in plantations. Their basic requirements are permanent water supply and shallows and in some trees and other vegetation.
เดี๋ยวครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับเราทั้งคู่นะครับกำลังออกมาครับช่วยกันนะครับเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านของนั่นเองนะครับโดยการเก็บกระป๋องกาแฟครับไปทิ้งในถังขยะให้ถูกต้องครับเขาคู่นี้นะครับน้องครับเขาก็เป็นคู่รักกันนั่นเองนะครับตอนนี้คบหาดูใจกันอยู่ครับเขาทั้งคู่มีชื่อว่าณเดชน์และยาย่านั่นเองครับนี่นะครับคู่รักสัตว์ป่าตัวน้อยของเราครับนี่ครับไปอย่างช้าๆครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าณเดชน์ยาย่าเรานะครับเขาเป็นเพียงแค่สัตว์ป่าตัวน้อยครับแต่เขาไม่ได้มองข้ามนะครับขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเองนั่นเองนะครับตอนนี้ครับเหลือกระป๋องนะครับเพียงแค่ใบสุดท้ายเท่านั้นครับจากจำนวนแปดกระป๋องครับทุกท่านครับเรามาดูนะครับกระป๋องใบสุดท้ายใบนี้นะครับจะเป็นฝีมือของใครครับระหว่างยาย่ากับพี่ณเดชน์ครับดูดีๆนะครับกระป๋องใบสุดท้ายครับตอนนี้โดนจับไปเรียบร้อยนะครับอยู่ที่น้องยาย่านั่นเองครับเรามีช่วยพี่ณเดชน์ครับไปอย่างช้าๆครับเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคู่เลยครับ นี่นะครับทุกท่านครับเห็นหรือยังครับว่ายาย่าณเดชน์เรานะครับเขาจะไม่มองข้ามนะครับขยะนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผิดกับมนุษย์เรานะครับทุกท่านครับที่ชอบมองข้ามนะครับสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะครับและทุกท่านครับสำหรับณเดชน์และยาย่านะครับที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับเขาทั้งคู่นะครับเขาก็คือนาคครับนาคในประเทศไทยของเรานะครับสามารถพบได้ทั้งหมดนะครับสี่สายพันธุ์ครับนั่นก็คือนาคเล็กและสั้นครับนาคใหญ่ธรรมดานะครับนาคใหญ่ขนเรียบครับและก็นาคจมูกขนนั่นเองนะครับณเดชน์และยาย่าเรานะครับเขาก็คือนาคเล็กและสั้นครับซึ่งมีขนาดเล็กที่สุดครับในจำนวนสี่สายพันธุ์ครับเสียงปรบมือส่งท้ายกับยาย่าและณเดชน์เลยครับ นี่นะครับผู้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับสำหรับคู่รักสัตว์ป่าตัวน้อยของเรานั่นเองนะครับรายการต่อไปครับรายการนี้ผมจะนำทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับเสือข้างกันบ้างครับทุกท่านครับเสือข้างทั้งสามนี้นะครับเขาเป็นอดีตคู่รักนะครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเป้แพนเค้กและเวียสุกลวัฒน์ครับ เดี๋ยวครับพี่เป้ครับมาแล้วครับดูครับคู่คือพี่เป้ของเราครับ พี่เป้มาหวังว่าไปทีครับพี่เป้มาแล้วครับเปิดตัวน้องแพนเค้กครับ และนะครับปิดท้ายนะครับรอบนี้นะครับด้วยเวียสุกลวัฒน์นั่นเองครับ เดี๋ยวครับเป็นสามทหารเสือก็ครับสามอดีตคู่รักของเราครับ
หมีขอ เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหมี แต่ความจริงไม่ใช่สัตว์จำพวกหมี มันเป็นสัตว์ในตระกูลเดียวกับชะมดหรือเหแต่มีขนาดใหญ่กว่า มีหางยาว สามารถใช้หางจับเกาะต้นไม้ได้อย่างดี หมีขอเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน ส่วนเวลากลางวันมันมักนอนอยู่ตามโพรงไม้สูง ชอบออกหากินตามลำพัง และอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ มีอายุยืนนานเพียงแค่ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเท่านั้น
Beetle. These are beautiful creatures with a tall and long captured body that reaches muzzle of two meters or so. They are beautiful, possessing a robust sense of smell and long distance of stools to find food. They eat leaves, plants, birds, ticks, lizards, watermelon, fish and fruits, depending on what they have.
นี่แหละครับทุกท่านครับเต้แพนเค้กและเวียนะครับเขาทั้งสามครับเขาก็คือหมีขอหรือว่าตัวลิงตูลงนั่นเองครับสาเหตุนะครับที่เขาเรียกหมีขอทุกท่านครับอย่างแรกครับเขาจะมีหน้าตานะครับคล้ายกับหมีครับอย่างที่สองครับเขาจะมีหน้าเขาจะมีหางคล้ายกับตะขอนั่นเองนะครับรวมๆกันเขาเรียกว่าหมีขอครับและหางของหมีขอนะครับตามธรรมชาตินะครับทุกท่านครับสามารถเกี่ยวพันกิ่งไม้ครับและก็ห้อยตัวลงมาในลักษณะที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับเพื่อใช้ในการครับลักขโมยครับไข่นกลูกลิงลูกค่างกินเป็นอาหารนั่นเองครับทางภาคใต้ของประเทศไทยครับเลยให้สมญานามเขาว่าเสือข้างนั่นเองครับ และสำหรับหมีขอนะครับสามารถพบได้ครับในประเทศแถบเขตร้อนครับเช่นประเทศไทยนะครับมาเลเซียอินเดียพม่าอินโดนีเซียเกาะชวาแล้วก็เกาะบอร์เนียวนั่นเองครับ นี่ครับตอนนี้ครับเหลือนะครับพี่เต้กับน้องแพนเค้กเท่านั้นครับเรือสุโขทัยครับกลับเข้าป่าไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกท่านครับสำหรับหมีขอนะครับตอนกลางวันนะครับจะหลับนอนอยู่ตามโพรงไม้สูงครับตอนกลางคืนเขาจะออกหาอาหารนั่นเองครับจึงทำให้ตอนกลางวันของหมีขอนะครับจะดูเชื่องช้าในลักษณะที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ครับแต่ถึงแม้ว่าตอนกลางวันของหมีขอจะดูเชื่องช้าในลักษณะอย่างนี้ครับทุกท่านครับเจอเจอหมีขอที่ไหนนะครับอย่าเข้าใกล้เขาเด็ดขาดครับเพราะว่าหมีขอจะว่าเป็นสัตว์ป่านะครับย่อมมีความอันตรายอยู่ในตัวเขานั่นเองนะครับและสำหรับนะครับกลิ่นตัวของหมีขอนะครับเขาจะมีกลิ่นตัวคล้ายๆกับข้าวโพดอบเนยนั่นเองนะครับนี่เป็นพฤติกรรมนะครับตามธรรมชาติของหมีขอและตัวลิงตุลงนะครับซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ครับน้องๆทุกท่านหาชมได้ยากมากครับเพราะตามปกติแล้วนะครับทุกท่านก็สามารถจะเข้าไปในป่านะครับและก็ไปเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ได้ครับเพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายนั่นเองครับรอบนี้ครับโดนลงๆทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้องแพนเค้กของเราครับเลยเศร้าอย่างนี้ครับทั้งเป้นะครับและเวียนะครับทิ้งได้หมดแล้วครับสำหรับแพนเค้กของเรานะครับได้ข่าวว่าตอนนี้ครับแพนเค้กคบอยู่กับตำรวจนั่นเองครับตอนนี้ครับทิ้งท้ายครับไปอย่างช้าๆครับนี่คือพฤติกรรมของน้องแพนเค้กครับเต้แพนเค้กและเวียสุโกลวัฒน์ครับเสียงปรบมือส่งท้ายผู้สาวเลยครับ และที่ได้ครับสำหรับหมีขอนะครับทุกท่านอย่ามีไว้ครอบครองโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าจะผิดกฎหมายนั่นเองครับหมีขอนะครับจัดว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับในปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเลยครับใครมีหมีขอไว้ครอบครองจะผิดกฎหมายครับผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมีขอไม่เสือข้ามเราครับรายการต่อไปครับรายการนี้ค่อนข้างจะอันตรายสักนิดหนึ่งครับโดยเฉพาะนะครับสามจุดที่ผมเตือนไปเมื่อสักครู่ครับตั้งทางขวามือครับ ตั้งตรงกลางครับตั้งทางด้านซ้ายมือนะครับสามจุดนี้นั่งประจำที่เลยครับโดยเฉพาะน้องๆครับที่อยู่ใกล้ผู้ปกครองน้องครับนั่งเลยครับตรงนั้นนั่งประจำที่เลยครับ เดี๋ยวนะครับรายการนี้ครับผมจะนำทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับนกที่มีขนาดใหญ่ครับเจ้าของนิสัยรักเดียวใจเดียวนั่นเองครับ
นกกระหังหรือนกกรง เป็นนกฮูกที่มีขนาดใหญ่ เพศผู้และเพศเมียจะมีลักษณะคล้ายกัน โดยเพศผู้จะมีดวงตาสีแดง ขณะที่ลำด้านหน้าและด้านท้ายจะมีสีแสด ส่วนเพศเมียจะมีดวงตาสีขาวขุ่น แถบสีดำดงจะมีแดงโดดขึ้น นกกระหังมีพักอาศัยเป็นคู่ ตามป่าดงดิบที่มีความอุดมสมบูรณ์ อาหารได้แก่ ผลไม้สุก ลูกไทร ลูกยาง ลูกไม้ป่า และสัตว์เลื้อยคลาน
Great hornbills are famous for their nesting behavior. Once captured and living in the hollow, the female finds a tree hollow and seals herself in it. The male helps with nest construction by gathering materials from the surrounding forest. Once sealed in the hollow, the female's only access to the outside world is through a small slit in the wall. The male is responsible for feeding her and the young while he is in the nest. If the male is captured and killed before the female emerges, she will starve to death.
นี่ก็คือความสามารถพิเศษของน้องจีจี้นะคะรับอาหารระยะไกลนั่นเองค่ะชิ้นสุดท้ายค่ะ จื้อขอเสียงปรบมือดังๆให้กับจีจี้และผู้ฝึกของเขาด้วยนะคะสำหรับน้องจีจี้ของเราตัวนี้เป็นนกกระหังเพศเมียนะคะโดยทุกท่านสังเกตได้จากรอบดวงตาของเขานั่นเองค่ะซึ่งเป็นสีขาวขุ่นนะคะแต่ข้อสังเกตง่ายๆของเพศผู้ก็คือรอบดวงตาของเขาจะเป็นสีแดงนะคะและนี่แหละค่ะเจ้าของฉายารักเดียวใจเดียวนะคะเพราะถ้าหากว่าคู่ของเขานะคะได้ตายจากไปนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะไม่มีคู่เลยจนวันตายค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้นั่นเองนะคะสำหรับนกกระหังนะคะและนกกระหังนะคะยังเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าด้วยนะคะถ้าหากป่าผืนไหนยังคงมีนกกระหังอาศัยอยู่นะคะเชื่อมั่นได้เลยว่าป่าผืนนั้นก็มักจะคงความอุดมสมบูรณ์อยู่ด้วยกันเสมอค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับนกกระมังของเรานะคะ รายการต่อไปนะคะมาสัมผัสกับสัตว์นักล่าอีกหนึ่งชนิดนะคะสัตว์ประเภทนี้มักทำรังอยู่ตามหน้าผาสูงค่ะ รอบนี้นะคะเขาจึงร่อนมาจากหน้าผากันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อจับปลาล่าเหยื่อของเขาค่ะจับตาเล็งดูให้ดีๆค่ะ
นกออกหรือนกอินทรีทะเล เป็นนกล่าเหยื่อขนาดใหญ่ เพศผู้และเพศเมียคล้ายกัน อาศัยตามชายฝั่งทะเล ทะเลสาบ และแม่น้ำขนาดใหญ่ มักอาศัยเป็นคู่ ทำรังบนหน้าผาสูง และมักใช้รังเป็นที่สะสมอาหารเพิ่ม อาหารได้แก่ ปลา หอย
Night warbler feeds mainly on plankton animals such as fish, turtle, and sea snakes, but it takes birds and mammals as well. It is a skilled hunter and will attack prey of the size of a squirrel. Sea eagles also feed on carrion and dead prey such as sheep and fish along the waterline. They harass smaller birds crossing them to drop any prey from their nest. Sea eagles feed on roach, ants, or even pigs.
นี่นะครับทุกท่านครับที่ท่านเห็นด้านล่างตอนนี้นะครับเขาคือเจ้าแห่งเวหาที่มีขนาดใหญ่ครับนกออกหรือว่านกอินทรีทะเลครับซึ่งนกชนิดนี้ครับน้องๆครับจำไว้เลยครับนกชนิดนี้นะครับเขาสามารถมองเหยื่อได้ในทางที่ไกลครับ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเลยทีเดียวครับและนกชนิดนี้นะครับเขามีสายตาที่ดีเยี่ยมครับบวกกับตัวเล็กของสองข้างนะครับที่ทรงพลังครับเวลาเขาจับเหยื่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหนูงูหรือปลานะครับจับตายคาเท้าเขานั่นเองครับและเวลานะครับเหยื่อเขาตายนะครับเขาใช้ปากครับในการฉีกเนื้อครับออกทีละนิดทีละนิดในลักษณะที่น้องๆเห็นตอนนี้นะครับนี่คือพฤติกรรมนะครับตามธรรมชาติของเขาครับซึ่งเป็นพฤติกรรมนะครับที่น้องๆและทุกท่านหาชมได้ยากมากเลยทีเดียวครับและทุกท่านครับ เดี๋ยวนะครับเรามาดูครับเจ้าวิหารนะครับที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับเวลาเขาบินกลับเข้าป่านะครับเขาจะกลับยังไงนะครับจะบินกลับกระโดดกลับหรือว่าวิ่งกลับนะครับเรามาดูกันครับเดี๋ยวครับเราใจเราพูดเลยนะครับดูนะครับพฤติกรรมของเขาครับดูนะครับไปเลยครับบินเลยครับวิ่งกลับนี่ครับอย่างการนั้นวิ่งร้อยเมตรเลยครับเสียงปรบมือส่งท้ายกับโตโน่เดอะสตาร์เลยครับ ลืมบอกไปครับเมื่อสักครู่ครับชื่อว่าโตโน่เดอะสตาร์ครับได้สัมผัสนะครับกับเจ้าแห่งวิหารที่มีขนาดใหญ่มาเรียบร้อยนะครับรายการต่อไปครับรายการนี้นะครับผมจะทำการสาธิตครับลักษณะในการลงจับเหยื่อนะครับของเจ้าแห่งเวหาอีกหนึ่งชนิดครับให้กับทุกท่านได้ชมนั่นเองครับ
นกเสือกเป็นนกล่าเหยื่อ มีขนาดเล็กใหญ่แล้วแต่สายพันธุ์ แต่ที่เหมือนกันก็คือ มีปีกที่กว้างแข็งแรง เหมาะแก่การบิน เหยื่อ มีสายตาที่ดี สามารถมองเห็นได้ในเนื้อหาที่ตาเห็น โฉบเหยื่อได้ทั้งบนอากาศ ในน้ำ และภาคพื้นดิน โดยใช้กรงเล็บขยุ้มเหยื่อ ด้วยกรงเล็บที่แข็งแรงและแหลมคม บางครั้งทำให้เหยื่อบาดเจ็บหรือตายได้ในทันที อาหารส่วนใหญ่จะเป็นพวกกบ เขียด งู หนู แมลง และปลากระรอก
Cephalic flags are almost always circle, circle water, frogs, rodents, and turtles. They forage both over water and land, climbing trees and perching against the rock surface. They are caught by climbing trees, surface, and poles, as well as perched over flat surfaces like rice fields and marshes.
ดีนะครับทุกท่านครับอย่างที่ผมบอกไปครับว่ารายการต่อไปนี้นะครับผมทำการสาธิตนะครับลักษณะในการลงจับเหยื่อของนกตัวนี้ครับที่อยู่ที่มือผมครับนี่คือนกเหยี่ยวแดงครับตามปกติแล้วนะครับทุกท่านครับนกชนิดนี้นะครับเขาใช้การร่อนครับมากกว่าการบินครับและนกชนิดนี้นะครับเวลาเขาลงจับเหยื่อนะครับเขาลงจับเหยื่อในลักษณะการทิ้งดิ่งครับแต่รอบนี้นะครับจะทำการสาธิตในลักษณะลงจับเหยื่อแบบ สี่สิบห้า องศานะครับนกเหยี่ยวแดงตัวนี้ครับน้องๆครับเขามีชื่อว่าสายลมครับสายลมมาจากป่านางเสือนั่นเองครับน้องๆรู้จักสายลมไหมครับ อะไรนะครับไม่ได้ยินรู้จักไหมครับ เออชื่นใจครับและน้องๆรู้จักผู้ชายคนด้านล่างไหมครับ รู้จักไหมครับ ตอบดังๆรู้จักไหมครับ เออรู้จักก็แย่แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ให้น้องๆรู้จักครับผู้ชายคนนี้ครับมีชื่อว่าพี่โน้ตครับบ้านอยู่บางนาครับมีแฟนแล้วครับสี่คนครับเมียสองลูกสิบสี่ครับคนนี้ครับนี่คือประวัติของพี่โน้ตใช่ไหมครับคนนี้ชอบแมนยูเป็นชีวิตจิตใจครับมีเมียยัง ไม่มีเลยครับโอ้โหโสดอยู่ครับทุกท่านครับเรามาดูครับวิธีการของนกชนิดนี้กันครับเราเราพร้อมหรือยังครับ อะไรนะ พร้อมหรือยัง เออต้องตั้งสิพร้อมแล้วนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราช่วยพี่ทำมาหากินหน่อยละช่วยกันนับหนึ่งถึงสามภาษาอังกฤษดังๆหน่อยแล้วเนาะ ไปครับสายลมเรื่อยๆจับตาดูที่จระเข้ว่า นี่ครับ รู้ว่าครับเห็นยังครับนกชนิดนี้นะครับตามธรรมชาตินะครับเวลาเขาลงจับเหยื่อนะครับเขาอยู่ทั้งสองข้างครับค่อยๆลู่ลงครับและก็ลงจับเหยื่อในลักษณะที่เราเห็นไปครับและนกชนิดนี้ครับเวลาเขาอยู่กับเหยื่อเขาครับเท้าเขาครับจะไม่ยอมปล่อยเหยื่อไม่ได้ครับพี่น้องสาธิตให้น้องๆดูหน่อยครับดูนะครับน้องครับที่เท้าเขาครับเห็นหรือยังครับตอนนี้นะค เขาได้ทำกำลังจะจับเหยื่อนะครับเห็นไหมครับนี่เป็นเพียงแค่พฤติกรรมจำลองนะครับให้น้องๆได้เห็นเท่านั้นนะครับนกชนิดนี้นะครับเวลาที่อยู่กับเหยื่อเขานะครับเขาจะมีพฤติกรรมค่อนข้างจะดุร้ายครับเขาจะหวงเหยื่อเป็นที่หนึ่งครับคล้ายๆกับเจ้าหน้าที่เราครับที่หวงภรรยาทั้งสี่คนเป็นที่หนึ่งเหมือนกันครับพฤติกรรมใกล้เคียงกันครับทุกท่านครับนกชนิดนี้นะครับตามธรรมชาตินะครับเวลาเขาจับเหยื่อนะครับเขาจะไม่จับเป็นรูปตัวเหยื่อครับเขาจะจับเหยื่อเป็นอุณหภูมิความร้อนในร่างกายของเหยื่อนั่นเองครับนี่คือสายลมครับน้องใหม่ล่าสุดในรางโชว์สวยก็ตอนนี้ครับพฤติกรรมของเขาครับอย่างนี้ได้เยอะครับโอกาสหน้าครับทุกท่านจะได้พบกับพฤติกรรมของสายลมเราแบบเต็มรูปแบบเลยทีเดียวครับนี่ครับทุกท่านครับทุกท่านได้สอบนะครับกับพฤติกรรมนะครับเบื้องต้นของสายลมเราไปเรียบร้อยนะครับเรามาดูครับนกตัวน้อยนิดเดียวครับเวลาไม่ฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่เรานะครับเขาจะฟังยังไงนะครับเราลองดูสังเกตดูที่พี่โน้ตครับนับหนึ่งสองสามไปครับเห็นไหมครับนกชนิดนี้จะฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่เราเป็นที่หนึ่งได้เลยครับดังนั้นครับน้องๆหนูครับเอาพฤติกรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับน้องๆหนูต้องเชื่อฟังคำสั่งนะครับของพ่อแม่และก็ครูบาอาจารย์นะครับให้เป็นที่หนึ่งเหมือนกับสายลมเราด้วยนะครับเสียงปรบมือส่งท้ายกับสายลมของพี่โน้ตเลยครับ เป็นอย่างครับทุกท่านครับสัตว์ป่าแต่ละชนิดนะครับเขามีการดำรงชีวิตนะครับไม่ได้แตกต่างออกมาจากมนุษย์เราเลยครับมีการออกอาหารนะครับมีการกลับบ้านครับซึ่งมนุษย์เราก็เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับการแสดงในรอบนี้นะครับถ้าเกิดคำสุภาษาใดนะครับที่ผมและทีมงานที่สุภาพนะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดไปนะครับถ้าผมได้ออกสัตว์ป่าต้องขอกราบประทานอภัยนะครับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับจากใจผมและทีมงานสวัสดีครับ